ถามของคนทางบ้านนะครับอาจารย์ จากกรุงเทพนะครับการยกมือขอดุอาเป็นบิดอะห์หรือไม่ เพราะว่าเขาคงเข้าใจว่าการยกมืออย่างผมเนี่ยจะขออะไรอาจารย์ผมก็ต้องแบมือขอใช่ไหม
อืม
ทีนี้ขนาดมนุษย์ด้วยกันเนี่ยยังต้องแบมือขอเลยแต่ถ้าพระเจ้าล่ะ เราจะยกมือขอ
คนที่หลงคนที่หลงก็อย่างนี้แหละส่วนใหญ่
จะเป็นบิดอะห์ไหม ครับ
เพราะใช้เหตุผลเป็นหลัก เอาเหตุผลของตัวเองนะมาอ้างอิงไหมล่ะขนาดเรานี่จะไปเจอคนใหญ่คนโตยังต้องอย่างนั้นยังต้องอย่างนี้เราจะขอยังต้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วกับพระเจ้าของเราล่ะ
อืม
คือทั้งหมดเนี่ยอะไรที่เป็นเรื่องของศาสนาเนี่ยเอาเอาเหตุเอาผลออกเถอะออกเถอะ
ครับ
เอาเอาไว้เอาไว้ทีหลังถึงแม้ว่าบางเรื่องเนี่ยเราจะไม่รู้เหตุผลเนี่ย
อืม
ถ้าพระเจ้าสั่งเราต้องทำถ้าพระเจ้าห้ามเราต้องละเลิก
ครับ
เพราะงั้น ถ้าจะถามว่ายกมือขอดุอาเนี่ยมันได้ไม่ได้มันฮาลาลหรือมันฮารอมมันบิดาไม่บิดาไปดูซิอัลลอฮ์ว่าไงนบีว่าไง
ครับ
เหตุผลของเราเอากองไว้ เพราะเหตุผลของเราไม่สามารถที่จะไปล้มล้างหลักการได้หรือบางครั้งเราไม่รู้เหตุไม่รู้ผลแต่ถ้าเรารู้ว่าอัลลอฮ์สั่งใช้ทำ
ครับ
อ้าวอย่างเนี้ย อัลลอฮ์ใช้ให้ละหมาดต้องรู้ก่อนไหมว่าละหมาดแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรแค่ไหนอย่างไร
อืม
ต้องรู้ก่อนไหมถึงจะละหมาด
ไม่ต้อง
ไม่ต้องพอรู้ว่าถ้าเป็นผู้ศรัทธารู้ว่าอัลลอฮ์สั่งใช้ให้ละหมาดละหมาดเลยทำยังไงนบีสอนให้ทำยังไง
ครับ
ทำ ซอฮาบะห์เขาอย่างนี้นะ บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องในในอนาคตที่นบีพูดถึงว่ามันจะอย่างนั้นว่ามันจะอย่างนี้ซอฮาบะห์ไม่ไม่รู้อะเพราะว่ายุคนั้น
ครับ
พันสี่ร้อย กว่าปีไม่รู้แต่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อรอซูลเวลาอัลลอฮ์สั่งใช้นบีสั่งใช้ทำเลยดูตัวเองที่ทำได้ไหม
ครับ
ทำได้ทำ
อืม
เพราะงั้น ไอ้เรื่องของเหตุของผลเนี่ยนะ ที่ว่าคนส่วนใหญ่มันเอาเอาเหตุผลไอ้อ้างนะถ้าอย่างนั้นล่ะถ้าอย่างนี้ล่ะถ้าอย่างนั้นล่ะถ้าอย่างนี้ล่ะหลงประเด็น
ครับ อ๋อ
เอาเหตุผลเป็นใหญ่ วันนี้อะไรที่มันเป็นเรื่องของศาสนาต้องไปดูตัวบทหลักฐาน
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการขอดุอาเนี่ยอาจารย์อามีน
ครับ
มันเป็นหลักการที่ถูกระบุไว้ในอัลกุรอาน
ครับ
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอุดอูนีอัสตยิบละกุม พวกเจ้าทั้งหลายจงวิงวอนขอและข้าจะเป็นผู้ตอบรับคำวิงวอนของพวกเจ้าเอง แล้วพออัลลอฮ์สั่งให้ให้มีการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์เนี่ยจะวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ยังไง เออ เนี่ยถ้านบีไม่อธิบายนะยุ่งเลยบางคนอาจจะตีลังกาไปสามตลบขึ้นมาพยักหน้า หรือบางคนอาจจะคิดวิธีทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นี่นี่นี่ด้วยเหตุด้วยผลอาจารย์อาจารย์อามีนก็บอกนะบางทีเราขอเนี่ยขอนี่หน่อยขอไอ้นี่หน่อยนั่นมันด้วยเหตุด้วยผลมันไม่ได้แล้วด้วยเหตุด้วยผลนบีของเราต่างหากแล้วที่จะมาอธิบายความ
ใช่ อืม
ว่าจะขอดุอากันอย่างไร
ครับ
เพราะงั้นเอาหยุดอยู่ที่สูตรที่นบีให้ไว้ดุอาของนบีเนี่ยมันจะมีสองลักษณะใหญ่ๆก็คือเขาเรียกว่าดุอามะซูรอต
ครับ
เป็นดุอาที่นบีสอน ให้เรากล่าวด้วยถ้อยคำนั้นๆและวิธีการอย่างนั้นอย่างนี้แก้ไม่ได้เลย
ครับ
เช่น เวลาจะเข้าห้องน้ำ
ครับ
นบีสอนให้ขอไง อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลคุบซิวัลคอบาอิสเราบอกเราไม่พอใจ ไม่เอาอะ
สั้นไป
จะเอาอย่างของเราเองอะ
ครับ
แต่งดูโอใหม่แล้วเอาอย่างของเราเองได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรือดูอาจะเข้าสู่เราจะออกสู่เรา
ก็ไม่ได้
นะ อัลลอฮุมมัฟตะลีอับวาบะเราะห์มะติกไม่พอใจแล้วจะเอาอย่างของเราทิ้งทิ้งสูตรที่นบีให้ไว้เนี่ยดูอาอย่างเนี้ยเป็นดูอาถ้อยคำที่นบีให้ไว้
อืม
หรือดูอาจะร่วมหลับนอนกับภรรยา
ครับ
จำยัง
ยัง กำลังท่องอยู่กำลังท่องอยู่
ท่อง ท่องเดี๋ยวสักวันมันคงจะได้ใช้ แล้วก็ต้องเอาเอาถ้อยคำที่นบีสอนเนี่ยเอา
ครับ
เอามาเป็นบรรทัดฐานเอาแล้วเมื่อนบีสอนแล้วซอฮาบะห์ถามนบีสอนให้กล่าวถ้อยคำอย่างนี้แล้วนบีสอนให้ยกมือด้วยไหม
เปล่า
เวลาจะเข้าห้องน้ำต้องไปยืนหน้าห้องน้ำอัลลอฮุมะอินนีเอาไอ้ข้างล่างมันก็จะออกมันก็จะยืนบิดอยู่นั่นแหละเอามา ได้ไหม ไม่มี
ไม่ใช่
อ่าไม่ได้สอนเพราะงั้นดูอาอย่างเนี้ยรูปแบบวิธีการถ้อยคำที่ได้มาจากนบีเนี่ยเอาเอาจากนบี เวลาจะมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาก็ไม่ต้องมายกมายกก่อนเลยมาร้องบางทีลืมอ๋อเหรออย่าว่าแต่ยกเลยบางทีลืมดูโอได้ซ้ำไป เวลาเวลาเร่งด่วนนะลืมอืมไม่ไม่ต้องเดี๋ยวเนี่ยดูอาเนี่ยเขาเรียกดูอาประเภทหนึ่งที่เราได้ได้จากนบีทั้งถ้อยคำทั้งวิธีการเอาอย่างที่นบีสอน
ครับ เอ้า ครับ ครับผม
อ่าไม่ต้อง หรืออย่างเวลาที่เรารับบังรับบังคนบ้านเราเรียกรับบัง
ครับ
เวลาอาซานเสร็จเนี่ย อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุอัซซินครับอาซานเสร็จอัลลอฮุมมะร็อบบะฮาซิฮิดดะวะติตตามะวัสศอลาตต้องยกไหม
ครับ แต่อันเนี้ยไม่ต้องยกแต่คนส่วนใหญ่ยก
ไม่ได้พูดถึงคน แต่พูดถึงคนแล้วคุยทั้งคืนก็ไม่จบเราพูดเราพูดถึงตัวบทหลักการสิ่งที่นบีได้ให้ไว้อะ
ครับ แต่มีคนยกและก็ลูบหน้าด้วย
บอกแล้วเรื่องคนเอาไว้เราเราเราพูดเรื่องเรื่องเรื่องตัวบทหลักการมีไหมล่ะนบีสอนให้กล่าวถ้อยคำเนี่ยเวลากล่าวเสร็จอ้าวนบีก็บอกว่า
ครับ ไม่มี
อิซาซามิอะตุมุนนิดะ เมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้ยินเสียงอาซานฟะกูลูมิสลามายะกูลุนมุอัซซิน
ครับ
พวกเจ้าก็จงกล่าวเหมือนอย่างที่มุอัซซินเขากล่าวนะเรื่อยมาเอาพอเสร็จสุดท้ายเมื่อเขาอาซานเสร็จแล้วนบีก็สอนให้ให้ขอดุอาดุอารับอาซานอัลลอฮุมะร็อบบะฮาซิฮิดดาวะติตามะนบีสอนถ้อยคำนี้เราก็เอาถ้อยคำของนบีอย่าเปลี่ยนถ้อยคำเอาถ้อยคำของนบีเราถามว่าเอาแล้ววิธีการล่ะเมื่อนบีไม่ได้ไม่ได้สอนว่าต้องยกด้วยเราก็อย่าไปอย่าไปเอาเนี่ยดุอาประเภทอย่างนี้คือส่วนหนึ่งที่เป็นดุอามะซูรอตที่มีตัวบทหลักฐานคำรายงาน
ครับ
จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ อัลลอฮ์วะผมตกใจนะวะมาโชว์ตัวหน่อยที่ตรงนี้ <laughs> วันนี้วะวะมาโอ้โหมาดเหลือหลายเลยนี่ ฮะ อะไร รายการเราสบายๆนะ พอเจอกันก็ก็ทักทายกัน กล้องไม่ได้จับเนี่ยกลับจับไปทางวะหน่อยอะไร แล้วก็จะจะออกกี่วันเนี่ยวะเนี่ย จะออกจะออกสี่เดือนไหม แม่แต่งตัวเหมือนเลย อ้าว เราได้ดูอาไปประเภทหนึ่งละ
ครับ
ก็คือดูอาที่ ขออย่างนบีถ้อยคำอย่างนบีหรือเวลาอย่างนี้เราละหมาดเสร็จเนี่ย ละหมาดเสร็จแล้วเนี่ย ก็มีดูอาละหมาดฟัดดูเสร็จนะ
ครับ
อัลลอฮุมะอันตัสสลามวะมินกัสสลามตะบารักตะยาซันญะลาลิวัลอิกรอมลาอิลาฮะเนี่ยว่าเรื่อยไป
ครับ
ที่แล้วก็อย่างละสามสิบสามใช้สูตรอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วไม่มีคำรายงานว่าท่านนบียก
อืม
แต่ดูอาอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าดูอาที่มันเป็นดูอามัสอาละที่ เราขออย่างที่เราต้องการจะขอ
ครับ
อืม อ่ะขออาจารย์อามีนซาวะญะกัลลอฮ์
อามีน
ขอขออาจารย์ขออาจารย์อาจารย์อามีน มะซอ
ครับ
ขอให้มีคู่ไวๆเอาขอให้อะไรแต่หรือขอให้ตัวเองโอ้อัลลอฮ์จ้าขอให้เพิ่มพูน อะไรล่ะความรู้ริสกีมีชีวิตขอให้ลูกให้เต้าขออะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าถ้าขออย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะยกมือ
อืม
ยกมือขอเพราะงั้นจะยกหรือไม่ยกเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวบทหลักฐานว่าดูอาที่เราจะกล่าวเนี่ยมันเป็นดูอาประเภทอย่างไร
ครับ อ๋อ
ก็ขอให้เข้าใจเรื่อง
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ยกทั้งหมดหรือว่ายกทั้งหมดที่บางคนเนี่ยเคยไปเข้าใจผิดคิดว่าดูอานี่ไม่ยกทั้งหมดเลยใครยกมือแล้วเป็นบิดอะห์เพราะดูอายกนบียกมือขอดูอา
อ๋อ
อยู่ครั้งเดียวคือละหมาดขอฝนนั่นคือเข้าใจผิดในตัวบทหะดีษที่รายงานว่านบีไม่เคยยกมือเนี่ย
ครับ
หมายถึงยกจนกระทั่งสูงสุดจนกระทั่งเห็นความขาวของรักแร้
รักแร้
ไม่เคยยกสูงสุดอย่างนี้นอกจากขอฝนเห็นลำนละหมาดขอฝนนบียกมือขอสูงสุดเนี่ยอัลลอฮุมมะอากิสนะโอคาแต่อัลลอฮ์ได้โปรดให้ฝนมันตกลงมาสู่พวกเราได้เถิด
ครับ
ยกสูงสุด นี่คือดูอาขอฝนแต่ว่าถ้าดูอาโดยปกติทั่วไปก็ยก ยกในระดับระดับนี้แต่ดูอาที่มันมีตัวบทหลักฐานที่นบีสอนให้กล่าวแล้วไม่มีถ้อยคำ บอกให้ยกก็คือไม่ต้องยก
ครับผม
อย่าไปตัดแปะเอง ไปเอาตรงนู้นเอามาใส่ตรงนี้เอาตรงนี้มาใส่ตรงนั้นหรือไปเข้าใจผิดแล้วมันโกลาหล
ครับผม ก็เรื่องราวที่เป็นแนวทางของนบี
ครับ
ที่เป็นดุอาที่เป็นสิ่งที่เป็นสูตรสำเร็จมาแล้วก็ขอโดยไม่ต้องยก
อืม ครับ
แต่อะไรที่เราอยากได้ เราก็ยกมือ
แต่ว่าดูอามันมีมีเงื่อนไขหน่อยนะ อย่า ลาตะตะดูฟิดดูอาเนี่ย
ครับ
อย่าอย่า อย่าเวอร์อย่าเลยเถิด เขาเรียกอะไร อืม
ขอจน มันเกิน
อ๋อเหรอเดี๋ยวสมมุติว่า อย่างสมมติว่าแฟนวะเนี่ย วะเนี่ยอะไรปีใหม่ปีเก่าอะไรไม่หยุดเลยทำงานไปไหนหรือเปล่าอ้างว่าทำงานอะไรงานอะไรแล้วไม่หยุดเลย
ครับ
ทำงานขอดุอาโอ้อัลลอฮ์ขอกลายเป็นแมงวีแมงวันเกาะหลังวะไปเดี๋ยวจะได้รู้ว่าไปไหนอ่ะนะสมมติแฟนวะขอเงี้ยขอในสิ่งที่มันมันเป็นไปไม่ได้ไง
ครับ ครับ
โอ้อัลลอฮ์ขอให้หายตัวได้โอ้อัลลอฮ์ขอให้เหาะเหินเดินอากาศได้อย่าขออย่างเงี้ยอย่าขอ และขออีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
ขออย่างเลวอ่ะ อย่าขอ
ยังไงล่ะอย่างเร็ว
ขออย่างเลวเคยเห็นไหม ซื้อหวยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอ้อัลลอฮ์เลขท้ายสองตัวก็ยังดีโอ้อัลลอฮ์ขอให้ถูกเธอเนี่ยขออย่างเลว
ครับ
ทำไมรู้ไหมเพราะต้นแบบของการขออย่างชั่วอย่างเลวคืออิบลิส
อืม
อิบลิสเนี่ย ในขณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้สุญูดต่ออาดัม
ครับ
อุสยูดูลิอาดัมฟะซะญะดูก็สุญูดกันหมด
ครับ
อิลลาอิบลิสนอกจากอิบลิส ทำไมอ่ะ ไม่ยอมสุญูดไงอัลลอฮ์ถามมามานะอากะอัลลาตัสยุดอะไรที่มาห้ามเจ้าที่ไม่ให้เจ้าสุญูดละอิซอามัรตุกะทั้งทั้งที่ข้าใช้เจ้าเนี่ยคือคำสั่งตกคนคนอื่นเขาปฏิบัติกันหมด
ครับ ครับ
ก็ไม่ถามเลยทำไมเพราะอะไรยังไงนะพออัลลอฮ์สั่งให้สุญูดคำว่าสุญูดตรงนี้ในทางภาษานะให้แสดงคารวะต่ออาดัมหมดเลยอิลลาอิบลิส
ครับ
ทำไมอัลลอฮ์ก็ถามทำไมถึงไม่สุญูดล่ะทั้งทั้งที่ข้าใช้เจ้าเนี่ย
ครับ
อิบลิสว่าไง อานะค็อยรุมมินฮูฉันดีกว่าเขา
อ
เพืราะงั้นเนี่ยคนที่หลงตนเองเนี่ย
ม
กูดีกับมึง อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อะไรเนี่ยเนี่ยเอา พฤติกรรมของอิบลิสที่มันเคยว่ามาแล้วเนี่ยนะอืมเนี่ยพวกสอสอสออะไรที่หาเสียงกัน
ครับ
เนี่ยอันตรายเนี่ยอันตราย
ครับ
นะคนอื่นเลวหมดในคดีคนเดียวต้อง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 
อืม
เอ่อ บอกอิบลิสประกาศว่าฉันฉันดีกว่าเขาทำไมฉันดีกว่าอาดัมคอลักตานีมินนาร์วะคอลักตะฮูมินตีนก็อัลลอฮ์สร้างฉันจากไฟแล้วก็สร้างอาดัมจากดิน
ครับ
เห็นไหมถือศักดิ์ศรีถือเกียรติของตัวเองจะให้ไฟไปสุญูดกับดินไม่เอา
อืม
ไม่ไม่ยอมไม่ยอมสุญูดจนกระทั่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาโทษเนี่ย พออัลลอฮ์จะเอาโทษอิบลิสรับบี้องค์อภิบาลของข้าเอ๋ยนี่เป็นคำขอนะ
อืม ครับ
อิบลิสขอกับใครเนี่ย
ขอพระผู้อภิบาลอัลลอฮ์
อิบลิสขอกับอัลลอฮ์
ครับ
แล้วพวกเราบางคนนี่มันเลยอิบลิสไปไปไปขอกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
อิบลิสเนี่ยประเภทขนานเลวอย่างชนิด ขนานแท้ดั้งเดิมอะนะ
โอ้โห สุด
อิบลิสมันขอกับอัลลอฮ์
ๆครับ
แต่พวกเราเนี่ย ไม่ขอไม่ขอกับพระเจ้าอ่ะ ขอกับมักลูกด้วยกันเนี่ยขอกับสิ่งถูกสร้างด้วยกันเนี่ยนะ
ครับ
พออัลลอฮ์จะเอาโทษมันขอกับอัลลอฮ์ว่าไงอะร็อบบิองค์อภิบาลของข้าเอ๋ยฟะอันซิรนีอิลายอมิยุบอาซูน อย่าเพิ่งเอาโทษข้าตอนนี้ขอขอเวลาอีกหน่อยเถอะ
ครับ
ขออีกหน่อยเถอะไปเอาโทษข้าวันที่ลูกหลานอาดัมฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อิบลิสผิดแล้ว ยอมรับผิดใช่ลงโทษก็ยอมแต่ว่า ขออย่างเดียวว่าอย่าเพิ่งเอาตอนนี้ได้ไหม
ครับ
เลื่อนไปอีกนิดนึง ทำไมอ่ะละอักอุดันนะซิรอตะกัลมุสตะกิมข้าจะไปนั่งขวางทางตรงของท่านแปลว่าขอเวลาเพื่อที่จะชั่วต่อ
อืม อืม
แปลว่าใครก็ตามที่ผิดแล้วไม่หวนกลับไม่สำนึกดึงดึงดันไปในความผิดนี่คือพฤติกรรมของอิบลิส อิบลิสเนี่ยขอเพื่อที่จะทำชั่วต่อขออย่างชั่วขออย่างเลว
ครับ
อัลลอฮ์ให้ไหม
ให้
อัลลอฮ์ให้กับมัน แล้วก็รอดไหม กิยามัตไม่รอดเพราะงั้น
ไม่รอดไม่รอด
อย่าได้เอาการขอเร็วๆเนี่ยนะ ขอเร็วๆอ่ะ
ครับ
มาเป็นการขอของเรา
อืม
อะไรที่มันไม่ถูกต้องหวนกลับซะนบีอาดัมของเราเนี่ยเตาบัตตัวฟะตะลักกออาดัมมิรร็อบบิฮิกะลิมาตินฟะตาบะอะลัยฮินบีอาดัมผิดแล้วหันหลังกลับแล้วก็ตะบัตตัวบรรพบุรุษของเราเนี่ยคืออย่างนี้นบีอาดัมแต่เราเนี่ยเป็นลูกหลานของนบีอาดัมไปเอาพฤติกรรมของอิบลิสมาเป็นพฤติกรรมของเราดันทุรังไปในความผิดผิดแล้วไม่สำนึกผิดจะไปต่อจะตะแบงต้องชนะให้ได้
ครับ
นั่นคือพฤติกรรมของอิบลิสขออย่างนี้อย่าขอ
อืม
ขอในสิ่งที่ที่เลยเถิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ขอให้หายตัวได้ขอให้แปลงร่างได้ขอให้เหาะเดินเหินเดินอากาศได้หรือขออย่างชั่ว
ครับ
นะ
ครับ
โอ้อัลลอฮ์ขอให้ มีโอกาสได้ทำซินาสักครั้งหนึ่งเถอะก็จะ อย่าขอนะ
ครับ
ขอขอชั่วๆอย่างเงี้ยอย่าขอ ไม่ได้ขอให้ถูกหวยโอ้อัลลอฮ์เลขท้ายสองตัว โอ้อัลลอฮ์อย่าอย่า ขออย่างดี
แล้วแล้วเวลาขอเนี่ยมีเวลาที่เจาะจงที่อัลลอฮ์รับไหมอย่างกรณีที่ใครหลายๆคนนี่เข้าใจว่าขอมาตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้เลย มันต้องมีสิเวลาสักเวลาหนึ่งที่เป็นเวลาที่อัลลอฮ์รับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาจารย์อามีน
ครับ
เออคือ จะใช้คำว่ายังไงอะ สิ่งที่มันมัน จะใช้ภาษากลัวมันแหมออกรายการอย่างเงี้ย คือ เอาสัญชาตญาณของมนุษย์แล้วกัน
ครับ
อืมจะใช้คำที่มันที่มันฝังแน่นอยู่ในกับมนุษย์อ่ะ
ครับ
อืม สัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยอัลลอฮ์แฉไว้ในอัลกุรอาน เวลาที่ทุกโศกเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ย อิดามัสซัลอินซานุดุร ดะอานาลิจัมบิฮิอัลกออิมันอัลกออิดาในสุเราะห์ยูนุส
ครับ
อัลลอฮ์บอกว่ามนุษย์เนี่ยเวลาที่ภัยภัยอันตรายอะไรประสบกับเขาเดือดเนื้อร้อนใจมาประสบกับเขาเนี่ยจะวิงวอนขอต่อเราจะยืนก็จะนั่งจะนอนจะอะไรก็ เคยไหมเคยไหม บางครั้งเนี่ยนั่งอยู่ในห้องน้ำเนี่ยยังนึกเลย ยิ่งตอนสมัยเรียนใช่ไหม
ครับ
จะสอบมาเนี่ยหัวจะระเบิดบางทีอัลลอฮ์ไปนั่งห้องน้ำนี่กุรอานอยู่ในหัวนี่นั่งท่องกุรอานไปนึกได้เอากูอยู่ในห้องน้ำเนี่ย มัน คือมันค่ำค่ำเคร่งนะ
ครับ
คนที่เวลาที่เต็มที่ขึ้นมาน่ะนะ ขอ ขอวิงวอนขอที่พึ่ง
อืม
ขอจะยืนก็ขอจะนั่งก็ขอจะนอนก็ขอจะอยู่ตรงไหนก็ทั้งมือทั้ง บางทีไม่พอเนี่ยสองจะเอาข้างล่างขึ้นมากายด้วยก็โอ้โหมันมันมันทุกข์มันโศกมัน หมดแล้วทำยังไงก็ได้
ครับ
ให้ให้ทุกโศกให้วิกฤตมันผ่านเนี่ยอัลลอฮ์เล่าให้ฟังนะ
ครับ
จะยืนจะนั่งจะนอนขอต่ออัลลอฮ์ฟะลัมมากะชัฟนาฟะลัมมากะชัฟนาอันฮุดุรระ เวลาที่อัลลอฮ์ได้ให้ให้พยันตรายมันผ่านพ้น เขาไปแล้วเนี่ย พอผ่านไปแล้วเหตุการณ์วิกฤตอะไรมันผ่านไปแล้วเนี่ย
ครับ
อัลลอฮ์บอกเขาทำตัวเหมือนกับว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเขาแปลว่าเนรคุณต่ออัลลอฮ์อีกแล้วลืมอัลลอฮ์อีกแล้ว
อืม ครับ
เวลาที่ทุกโศกมาอัลลอฮ์จ๋าขออย่างนั้นอัลลอฮ์จ๋าขออย่างนี้แต่พออยู่ดีๆอัลลอฮ์ให้ผ่านไปนี่ ไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ เนรคุณต่ออัลลอฮ์เหมือนเดิมนี่แหละคือสัญชาตญาณ
อืม
อะไร ของมนุษย์ที่อัลลอฮ์ได้แฉไว้
ครับ
ตอนนี้ เวลาขอเนี่ยอยากได้ใช่ไหม
ครับ
อยากได้เดี๋ยวนั้นอยากได้ตอนนั้นอัลลอฮ์ก็บอกว่า เอ่อถ้าถ้าเรายุอัจญิลุลลอฮุลินนาซิชัรระ ถ้าอัลลอฮ์ รีบ ให้เขาประสบ ความชั่วความเลวความผิดที่เราได้ทำเนี่ย อัลลอฮ์บอกถ้าอัลลอฮ์จะเอาโทษเดี๋ยวนั้นเลยเหมือนกับที่ตอนเขาขอแล้วเขาอยากได้อะ
ครับ
เวลาขออยากได้เดี๋ยวนั้นถ้าชั่วแล้วอัลลอฮ์ลงโทษเดี๋ยวนั้นเลยอัลลอฮ์ถามว่า จะอยู่ไหม จะมีโอกาสอยู่ตอนนี้ไหม
ไม่มีสิ
เราหมดไปแล้ว เวลาขอแล้วรีบอยากได้แต่ว่าผิดกับอัลลอฮ์กี่ครั้งน่ะอัลลอฮ์เอาหรือยัง
ครับ ยัง
ยังอัลลอฮ์ยังให้โอกาสอัลลอฮ์ยังประวิงเวลาให้อยู่ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่ากี่ครั้งกี่หนเนี่ยอัลลอฮ์ยังให้ชีวิตอยู่อัลลอฮ์ยังไม่เอา
ครับ
อัลลอฮ์บอกถ้าอัลลอฮ์จะเอาโทษแต่กับความผิดครั้งแรกน่ะไม่เหลือแล้ว
ครับ
เนี่ยนะในในซูเราะห์ยูนุสนะในช่วงสักช่วงประมาณอายะที่ประมาณ สิบห้า ยี่สิบ ประมาณนี้
ครับผม
พี่น้องมีมีกุรอานฉบับภาษาไทยก็ลองไปเปิดดู
ครับผม
ก็เวลาขอดุอารีบอยากได้บางคนเนี่ยขอมากี่ปีกี่ปีแล้วไม่ได้ท้อแท้มีบางคนเขาบอกที่นั่นขลังที่นี่ดีอ้าวเชื่อ
ครับ
ไป หรือเนี่ย เป็นมะเร็งอยากหาย หรือเป็นโรคอะไรโรคหัวใจ เป็นเบาหวานอยากหายอ๋อเหรอมันลำบากลำบน
ครับ
ผมเองเนี่ยดึกดื่นเดินไปไหนมาไหนดึกดื่นเนี่ย
ครับ
นะ จะหลับจะนอนได้ยัง ทำไมรู้ไหม
ห่วงลูก
อืม หัวเท้าเท้า
อ๋อ
คนที่คนที่เขาเป็นเบาหวานเนี่ย
ครับ
ห่วงเท้ามากกว่าหน้า
อืม
หน้ามันยังไง ช่างมันแต่เท้า เท้าสำคัญกว่า
ครับ
ถ้าไม่ดูแลรักษาเนี่ยวันหนึ่งต้องต้องเฉือนเท้าเนี่ยต้องต้อง ใส่ขาปลอมแล้วมันจะ
อืม
เห็นไหม
ครับ
เวลาที่ ที่เรา เราเกิดทุกข์ร้อนทุกโศกใดๆเราขอกับอัลลอฮ์
ครับผม
ขอกับอัลลอฮ์ แล้ว บางคน ที่ขอกับอัลลอฮ์แล้วไม่ได้รับโดยทันทีท้อแท้ บางคนถึงขนาดว่าฉันเนี่ย เคร่งครัดละหมาดมาทั้งชีวิตก็ไม่เห็นรวยนะ
อืม
ทำไมนะกาเฟรละหมาดมันก็ไม่ละหมาดทำไมก็รวยจัง ทั้งหมดเนี่ยคือความเข้าใจผิดทั้งหมดแหละ คือความเข้าใจผิดทั้งหมด
ครับ
เพราะอะไรละหมาดแล้วให้รวยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละหมาดเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตามที่อัลลอฮ์ใช้ แล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะได้ริสกีของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ก็บอกว่าอิซากุดีติสศอลาตุฟันตะชิรูฟิลอัรฎ์เอ้าละหมาดเสร็จแล้วกระจายไปบนหน้าแผ่นดินสิทำไมอ่ะวะบะตะกูมินฟะลิลละห์ไปแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์
ครับ อืม
อยากรวยใช่ไหมนบีก็แนะให้ อยากจะได้มีริสกีกว้างขวางในขณะที่มียังมีชีวิตอยู่นบีบอกฟันยาซินรอฮิมะฮูให้ทำดีกับเครือญาติ
อืม
มันมันคนละเรื่องกันไม่ใช่ละหมาดแล้วให้รวยคือริสกีก็พยายามที่จะเสาะแสวงหา
ครับ
ได้ไหม
ครับ
อ้าวจะนบีบอกอยากจะได้ริสกีกว้างขวางให้ทำดีกับเครือญาติหรืออย่างเนี้ยเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เราก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เอ๊ะขอแล้วอัลลอฮ์ไม่รับอัลลอฮ์ไม่รับ แต่เราคิดไหมว่าเนี่ยคือความดีที่อัลลอฮ์โปรดปราน
อืม
ความดีอะไรล่ะต้องตัดขาอาจารย์ ความดีอะไรต้องผ่าหน้าอกใส่เส้นบางคนเป็นไตเนี่ยนะต้องฟอกไตความดีอะไรล่ะอย่างนี้
ครับ
อ่ะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าอัลลอฮ์ต้องการให้บ่าวของพระองค์คนใดเนี่ยได้รับความความดี
ครับ
อิซาอาราดะบิอับดิฮิลค็อยเราะห์ถ้าอัลลอฮ์ต้องการให้บ่าวคนใดได้รับความดีเนี่ยอัจญะละละฮุลอุกูบะตะฟิดดุนยาอัลลอฮ์จะรีบเอาโทษเขาในดุนยานี้
อืม
เพราะงั้นเนี่ยไอ้ที่เราประสบอยู่เนี่ยนะที่เราไม่ได้ไปเสาะแสวงหาเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมันก็ มันมันก็มาเนี่ยโรคนั้นโรคนี้โรคนี้โอ้เนี่ยอัลลอฮ์แบ่งเบาโทษของเราในอาคิเราะห์
อืม
เพราะโทษในอาคิเราะห์เนี่ยเบาสุดเนี่ยสะเก็ดของถ่านไฟนรกอยู่ใต้อุ้งเท้าเนี่ยสมองเดือด
ครับ
แล้วแค่ตัดขาเนี่ยเรารับไม่ได้สมองเดือดรับไหวไหม เบาที่สุดในนรกอ่ะ เพราะงั้นนี่โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ หน้าที่ก็คือรักษาบำบัดกินอยู่กินยาซะอะไรที่มันดีอ้าวยาฝรั่งยาสมุนไพรอะไรที่มันถูกกับโรคอะไรที่มันพยายามเสาะแสวงหาดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
หน้าที่ก็คือต้องดูแลรักษาและอัลฮัมดุลิลลาห์เป็นไง
อัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลลาห์มะเร็ง
ครับ
เป็นไง อ๋อเหรอตอนนี้ล้างไตอาทิตย์ละสองครั้ง
ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์เอาเป็นไง
อัลฮัมดุลิลลาห์อย่างเดียว
อัลฮัมดุลิลลาห์
สรรเสริญต่ออัลลอฮ์
แต่หลายคนนี่แนว บอกว่าอาจารย์ฟาริดนี่แปลก ดูเหมือนก็ไม่เป็นอะไรเลยนะ ก็คือคือเราทำให้มันสบายอาจารย์อามีน
ครับ
ไปกลัวอะไรกับโรค ถามว่าเราเนี่ยจะตายเพราะมะเร็งไหม
เปล่า
ตายเพราะเพราะอะไรเพราะเพราะไตไหมตายเพราะเบาหวานไหมตายเพราะอะไรไหมไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันคือเหตุปัจจัยที่ทำให้เรา
เปล่าครับ
มันมันมันทรมานอยู่ในดุนยานี้แล้วเราจะไปจะไป ร่วมเอาอารมณ์ความรู้สึกไปเติมเข้าให้มันอีก
ครับ
มันไม่ได้ตายด้วยเพราะเพราะโรคเหล่านี้มันตายด้วยอายัน
ครับผม
ถ้าอายันยังมาไม่ถึงเนี่ยนะเป็นมะเร็งรอสิกี่ปีกว่าอายันจะมาถึงรอเรรอเรเป็นเบาหวานเป็นอะไรต่ออะไรรอมันตายด้วยอายัน
ครับ
เพราะงั้นพอเรารู้ว่ามันตายด้วยอายันไอ้โรคราอะไรแต่เราก็มีหน้าที่รักษากับมันไปเพราะอายันมันไม่ไม่เป็นโรคอะไรมันก็ตายใช่ไหม
ครับ
หัวใจเราก็เออดีโอ้อัลลอฮ์เมตตานะผ่อนเบาโทษเถอะนะดียิ้มสู้ เออเป็นอะไรเรา คนน่ะนะอาจารย์อามีน
ครับ
ไปเยี่ยมอัลลอฮ์หน้านี่เป็นมายัดเลย คือพอพอรู้ว่าตัวเอง เป็นไอ้นี่ละ นึกละห่วงห่วงลูกห่วงหลานห่วงนั่นห่วงนี่นึกนึก
ครับ
คือทำทำทำให้ใจป่วยไปด้วย
ครับ
ร่างกายป่วยเนี่ยแต่ถ้าใจดีเนี่ยอาจารย์อามีน
ใจสู้ก็ทำให้
ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ใช่
ครึ่งหนึ่งแล้วนะถ้าใจดีอะนะร่างกายมันจะป่วยอะไรยังไงช่างหัวมันคือดูแลรักษานะแต่ใจดีเพราะงั้นร่างกายนี่ก็ป่วยตั้งไม่รู้กี่โรคใจมาป่วยอีกเนี่ย
ครับ
ตอนนี้แหละนอนลูกหลานต้องป้อนต้องหยอดน้ำก็ต้มต้องอะไรต่ออะไรมันซ้ำเนี่ยซ้ำตัวเอง
ครับ อืม
ลงโทษตัวเองไม่ถูก
ครับผม เอออาจารย์ทางบ้านก็โทรมาเขาบอกขอดุอาเมื่อสักครู่อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะจดบันทึกแล้วก็จะได้ท่อง
เออ แล้วทำไงอ่ะ ก็ก็ก็ต้องเนี่ยเนี่ยเอาขึ้นจอเนี่ยนะ
ครับ
เอาไว้ให้วะดีกว่า ในช่วงที่วะเข้ารายการเนี่ยมั้ยเอาเอาขึ้นจอ แล้วก็ ทำ เออจะได้สอนคนด้วยนะให้ได้ขอดุอาอย่างที่นบีให้ขอ
ครับ
เพราะว่าถ้าบอกแล้ว ทีละคำ
<laughs>
เวลาหมดก่อนเนี่ย
ครับ
โออีซุกะบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาติมินกุลลิชัยฏอนินวะฮามมะติน วะมินกุลลิไอนินลามมะ
อืม
ก็
คิดว่าจดทัน
เออ
อีกรอบอีกรอบนะ
เอางั้นนะ
เราอีกรอบอีกรอบอีกรอบนะ
อีกรอบห้าบาท
<laughs>
อูอีซุกะบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาติมินกุลลิชัยฏอนินวะฮามมะวะมินกุลลิไอนินลามมะ
อืม เข้าสู่คำถามต่อไปเลยนะครับอาจารย์
คือคืออย่างนี้ถ้าสมมติว่าดูอาเนี่ยเรา ไม่จำ
ครับ
มันอ่านไม่ได้จริงๆเอาภาษาที่เราได้
ภาษาไทยได้ไหม
ได้ คือ ถ้าเราไม่ได้ไม่มันไม่จำอ่ะนะ
ครับ
ถ้าถ้าอ่านอย่างถ้อยคำที่นบีสอนให้ขอได้ขอเลยถ้าสมมติไม่จำจริงๆก็เอาภาษาไทย
ครับ
เอาภาษาไทยขอความปกป้องขออัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองหลานข้าให้พ้นจากชัยฏอนให้พ้นจากอะไรก็มาขอขอกับอัลลอฮ์
ก่อนขอนี่ต้องบิสมิลลาห์ก่อนไหมบิสมิลลาห์ศอลาวาตนบีก่อนไหม
นะ คือถ้าเป็นดูอาทั่วไป
ครับ
แตกเหล่าแตกประเด็นอีกแล้วถ้าถ้าเป็นดูอาทั่วไปอ่ะที่เป็นดูอามัสอาละที่เราต้องการขออย่างที่เราอยากจะขอเนี่ยนะ
ครับ ครับ
มารยาทก็คือว่า อ้าว อัลฮัมดุลิลละห์สรรเสริญอัลลอฮ์ก่อนแล้วก็ศอลาวาตนบีก่อน
ครับ อืม
มารยาทในการขอดูอานะ
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นดูอาที่มันเป็นมะซูรอตอย่างเนี้ยที่เป็นถ้อยความที่นบีสอนให้ขอก็ก็เนี่ยขอ
ครับ
เนี่ยจะเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องมาอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด อะไรอัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินัน ไม่ต้อง